ใช่เลย
XFORCE ตอบโจทย์แล้วก็ทำได้สมบูรณ์ที่สุดครับ
โอ้อัตราเร่งมาตอบสนองดี ตอนแรกนึกว่าจะกระชากแต่ว่ากันว่า smooth
มันตอบสนองคือมันเหยียบเสร็จปุ๊บมันออกตัวทันที
หลังติดเบาะค่ะ รู้สึกว่ามันได้เร่งเต็มที่ดี
เข้าทางขรุขระครับ แล้วก็ลองเข้าโค้งลองตีโค้งดูครับ รู้สึกแบบไม่เหวี่ยงขับง่ายมากเลย แฟนผมเป็นผู้หญิงยังขับรู้สึกแบบสนุกเลยครับ
ถึงรถกระโดดแล้วตอนมันลงมา มันจะแบบปึ๊กๆๆแต่ว่ามันก็ยังนุ่มอยู่
ช่วงล่าง firm มากพอสมควร ความโคลงเคลงอะไรน้อยอะค่ะ
มิตซูเขาคิดมาดีแล้วกับการทำสมรรถนะที่เหมาะสมกับถนนในประเทศไทย
ผมชอบดีไซน์โดยรวมของตัวรถแล้วก็โดยชอบกระจังหน้ามันดูดุ
ด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลัง น่าจะแบบประกอบภาพถ่ายได้แบบสวยเลยค่ะ
มันใช่เลยครับ luxury ขึ้น ทันสมัยขึ้น
คอนโซลหน้าครับ ตัวจุดที่เอาผ้า fabric เสริมทำให้ตัวรถก็ดูมีความหรูเพิ่มขึ้นมา
จอใหญ่ดี มันเห็นชัด แล้วก็โหมดฟังก์ชันมันครบ
เบาะ bucket seat อะครับมันล็อกตัวเวลาเราขับ
นั่งสบายทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งหลัง
ตอบโจทย์สิ่งที่อยากได้แทบจะทุกข้อเลยก็คือคันใหญ่แล้วใส่ของได้เยอะนั่งสบาย น้องแมวน่าจะชอบนะคะ
เราเป็นคนที่ชอบฟังเพลง ถ้าขึ้นชื่อว่ายามาฮ่าเราคงไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้
โอ้โหดีจริง
mood ดี feel ดีค่ะ
ตัดสินใจเลือกตัวท็อปก็เพราะว่าเครื่องเสียงเนี่ยครับ
ผมว่าครบแล้วนะถุงลมมีให้เซ็นเซอร์มีครบรอบคัน พอมันมีผมว่ามันช่วยได้เยอะนะเรื่องความปลอดภัย
กล้องด้านข้าง 2 ตัวที่เราช่วยมองแบบระยะฟุตบาท ด้านหน้าระยะเบรกด้านหลังแบบเวลาเข้าซองอะไรเงี้ยคือตอบโจทย์มือใหม่หัดขับมากเลยค่ะ
มันตอบโจทย์ทุกอย่างตั้งแต่การประหยัดน้ำมัน การขับขี่ที่สนุกแล้วก็ safety ต่างๆ รอบคัน มันซื้อรถคันเดียวก็ได้ all in one ทุกอย่าง
ก็เหมาะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะถ้าพ่อมาขับก็น่าจะใช้ได้อะ
อยากให้มาลองครับ
มันคือ BHEV ที่ดีมากครับ
ดีค่ะ
สำหรับ Mitsubishi XFORCE หนึบแน่นสมสมรรถนะครับ
สุดยอดครับ ว้าวมาก
แรงดีครับผม
โคตรจะเจ๋ง